กับ1 ปีในการเป็น LYKN 1 ปีแล้ว
วันนี้เราเป็นตุ้ย LYKN แล้วนะเว้ยเราเป็นตุ้ย LYKN แล้วเราเป็นศิลปินแล้วอะไร
ก็ไม่คิดเลยว่า1 ปีจะทั้งผ่านไปไว บ้างช้าบ้างขนาดนี้นะครับ
จริงๆก็ยังไม่ชินเลยเขาเห็นคนในหน้าจอแล้วเขารักหรือว่าชอบขนาดนี้เลยเหรอ
ถ้าไม่มีอะไรอยู่ก็คงไม่มีอะไรแค่นั้น
จากการแข่งขันสุดเข้มข้นกว่า 11 สัปดาห์ วันนี้การเดินทางทั้งหมดมาถึงบทสรุปครับ และผู้ที่ได้ตำแหน่งอัลฟาเป็นคนแรกของรายการ คือวิลเลียมครับ เลโก้ ตุ้ยฮง นัทครับ
และกับเขาเดียวเหงาเป็นเพื่อนเอาป่ะเอาป่ะ
ที่ฉันนั่งเศร้าด้วยคนเดียวฉันก็เช็ค
สวัสดีครับพวกเรา LYKN ครับ
เหงาเป็นเพื่อนกับเธอ
ให้ป่ะเธอจะโอเคถ้าเธอเริ่มเบื่อเธอรู้ฉันดูแลเธอก็ได้ How to ลืมคนไม่จริงใจคือการลองมองหาคนใหม่หาใครไม่เจอ เธอลองมองไกลๆดูมั่งเสีย ต่อมาแค่ บรรยากาศก็อึมครึมแบบนี้ไม่ค่อยดี
ถามว่าเป็นอะไรก็บอกไม่เป็นอะไร
ถามว่าเป็นอะไรก็บอกไม่รู้หรือไงแค่ แต่ว่าฉันเริ่มซึมคงถึงเราต้องสวย ใครก็ได้ช่วยด้วย Help me please
ไปดูอะไรครับ
ช่วยด้วย Help me please ก็แค่แอบรักไม่เห็นว่าจะเป็นเรื่องใหญ่
เธอเข้ามาทำให้ฉัน
สวัสดีครับพวกเรา LYKN ครับ ครับวิลเลียม LYKN ครับ
Yeah.
สวัสดีครับเลโก้ LYKN ครับ
Yeah.
สวัสดีครับนัท LYKN ครับ
สวัสดีครับผม LYKN ครับ สวัสดีครับผมตุ้ย LYKN ครับผม
เธอเข้ามาทำให้ฉัน
หัวใจฉันมันช้ำ
เมื่อเราไปแช่น้ำ
แค่มันก็วูบวาบเพราะคนอย่างเธอน่ารักฉัน